สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน กลับมาพบกับริวทางช่องปาพนนะครับ ในวันนี้นะครับ หลอนสตอรี่ของผมจะเล่าในส่วนของเรื่องวังตะเคียนนะครับ วังตะเคียนเนี่ยอยู่ในอำเภอกบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรี หลายๆท่านก็คงจะเคยได้ยินมาบ้างแล้วนะครับสำหรับก่อนที่จะเริ่มเรื่องเล่าวังตะเคียนนี้นะครับ ผมรบกวนให้ทุกท่านกดติดตาม Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการรับชมใน อี พี ต่อไปด้วยนะครับ เอาละครับ ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปรับชมและก็รับฟังกันได้เลยนะครับ มีชาวบ้านว่ากันว่ามีหมู่บ้านแห่งหนึ่งอยู่ในป่านะครับ ซึ่งในป่าเนี่ยรายล้อมไปด้วยต้นตะเคียนมากมายเลย แต่เมื่อเวลาผ่านไปนานขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ไม่มีใครพบเจอคนในหมู่บ้านนี้อีกเลย ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าคนในหมู่บ้านนี้ได้อพยพได้หายไปไหนหรือเปล่า จนกระทั่งมีพรานใจกล้านะครับ เข้าไปสืบเสาะแสวงหาผู้คนในหมู่บ้านแห่งนี้นะครับ แต่ก็ไม่พบอะไรทั้งสิ้นเลย นอกจากเจอภัยพิบัติธรรมชาติ และก็สัตว์ร้ายในป่า อีกทั้งยังเจอกับเรื่องประหลาดเหลือเชื่อ จนล่าสุดนี้นะครับ ไม่มีใครสนใจหมู่บ้านวังตะเคียนนี้อีกเลย และล่าสุดนี้เองนะครับ มีกลุ่มชาวบ้านกลุ่มหนึ่ง โดยมีหัวหน้าคือลุงฉาบนะครับ โดยที่ลุงฉาบเนี่ยแกรวบรวมพรรคพวกนะครับ เพื่อที่จะเข้าไปในหมู่บ้านวังตะเคียนแห่งนี้ เพราะลุงฉาบแกคิดว่าถ้าเกิดเข้าไปสำรวจหมู่บ้านแห่งนี้แล้วใช่ไหมครับ ก็จะเจอพื้นที่ที่น่าอยู่ อาจจะขนลูกขนเมีย รวมทั้งเพื่อนสนิทมิตรสหายไปอยู่ที่นั่นด้วยกันเสียเลยครับ แต่จนแล้วจนรอดนะครับ เวลานี้ก็ผ่านไปเกือบเดือนแล้ว ซึ่งกลุ่มของลุงฉาบเนี่ยไม่มีใครได้กลับออกมาเลยสักคน โดยที่ลูกเมียและก็ครอบครัวของคนทุกคนที่เข้าไปในป่าพร้อมกับลุงฉาบเนี่ยก็รอแกอยู่นะครับ โดยมีการสันนิษฐานนะครับไปต่างๆนานาว่าการที่ไปวังตะเคียนเนี่ยเป็นหมู่บ้านลับแล ถ้าเกิดใครเข้าไปแล้วก็ไม่สามารถกลับออกมาได้ บางคนก็สันนิษฐานว่าเข้าไปแล้วโดนช้างป่ากระทืบตาย หรือว่าบางทีก็โดนเสือฆ่าไปกินแล้ว บางคนก็บอกว่าที่ออกมาไม่ได้เพราะเป็นเจ้าที่เจ้าป่าที่อยู่ในป่านี้ไม่ให้ออกมานะครับ หลายๆคนก็อาจจะพูดคุยกันสนุกปากเลยนะครับ แต่ว่าป้าสม ป้าสมคนเนี้ยแกเป็นเมียของลุงฉาบ แล้วคราวเนี้ยแกรู้สึกไม่พอใจอย่างมากเลยที่ว่าไม่มีใครไปช่วยผัวของแก จนวันหนึ่ง ป้าสมแกก็ไปนั่งคุยกับเพื่อนบ้าน ซึ่งเพื่อนบ้านคนเนี้ยเป็นนายพรานชื่อว่าเก่ง คราวเนี้ยป้าสมแกก็ตัดพ้อว่าไม่มีใครอ่ะไปช่วยเหลือ หรือว่าตามหาผัวของแกเลย ซึ่งป้าสมพูดว่าถ้าเกิดไม่มีใครตามหา แกกับเพื่อนบ้านอีกคนนึงเนี่ยจะออกไปตามหาเองละ ตอนนี้นะพรานเก่งก็ได้ยินว่าป้าสมแกบ่นตัดพ้อไปใช่ปะพรานเก่งก็เลยพูดว่าโธ่ ขนาดพวกลุงฉาบเนี่ยเข้าไปอ่ะยังออกมากันไม่ได้เลย แล้วป้าสมกับเพื่อนบ้านอีกคนนึงอ่ะที่ออกไปตามหาเนี่ย ถ้าเกิดไปจริงนะ แกจะออกมาได้เหรอ ป้าสมแกก็ต่อกับพรานเก่งมาว่า ถ้าฉันเป็นผู้ชายเนี่ย ฉันน่ะออกตามหาแล้ว ไม่รอจนถึงป่านนี้หรอก พรานเก่งก็เข้าใจนะครับ ว่าป้าสมเนี่ยแกอยากตามหาผัวของแก โดยที่ว่าแกก็บอกว่าก่อนหน้านี้ผมอ่ะก็ไปหามาแล้ว แต่ว่าไม่พบใครเลย ป้าสมแกก็ตอบพรานเก่งกลับมาว่า ที่หาวัวหาควายหาพวกกวางเนี่ย ยังเดินตามหายังข้ามเขาไปตั้งหลายลูก เพื่อตามหาได้เลยแค่หาคนแค่เนี้ยตามหาไม่ได้เลยหรือไง เมื่อได้ยินเช่นนี้ใช่ไหมครับพรานเก่งก็เลยปวดหัวตึบเลย โอ้ย เอาแล้วก็แล้วก็เลยถามว่า ป้าจะเอาไงครับป้า ป้าสมแกก็เลยตอบเลยว่า ก็ออกไปตามหาดิ รู้ว่าเขาอ่ะเข้าไปป่าวังตะเคียนกัน แค่ออกไปตามหาอย่างน้อยๆก็เผื่อได้เจอบ้าง ถึงไม่เจอก็ยังได้ข่าวคราวได้ร่องรอยบ้างแหละ แล้วป้าสมแกก็แบบไหว้พรานเก่งเลยครับ กราบรบกวนด้วย ส่วนเรื่องครอบครัวนะครับ ป้าสมแกบอกว่าพรานเก่งไม่ต้องเป็นห่วงเลย เดี๋ยวป้าสมอ่ะจะดูแลให้เองครับ แล้วป้าสมนะครับก็จะเตรียมเงินเตรียมทองไว้ให้พรานเก่ง ในตอนที่พรานเก่งกลับออกมาจากป่าวังตะเคียนแล้วอีกด้วย คราวนี้นะครับพรานเก่งก็เหมือนกับว่าตอบตกลงไป แต่มีข้อแม้อยู่สองอย่างนะ ข้อแม้อันแรกก็คือ แกต้องไปคุยกับเมียก่อนว่าเมียให้ไปไหม สอง ถ้าเมียให้ไปแล้วพรานเก่งต้องมีคนติดตามสักคนหรือสองคนเนี่ยแหละ ซึ่งถ้าเมียพรานเก่งยอม และพรานเก่งได้คนที่เข้าร่วมไปในป่ากับแก แกก็เลยบอกกับป้าสมว่า รับรองได้เลยว่าแกจะออกตามหาให้ เมื่อได้ยินเช่นนี้ ป้าสมแกก็ดีใจเป็นอย่างมาก หัวใจแกนี่พองโตเชียว รอวันที่จะได้พบเจอผัวของแก หลายวันต่อมา ข่าวตามหาคนหายของพรานเก่ง นี่ก็โด่งดังไปทั่วเชิงเขาเลยนะครับ ดังยิ่งกว่าตอนที่พวกลุงฉาบเนี่ยจะออกไปที่ป่าวังตะเคียนซะอีก หลายคนก็ดีใจไปกับครอบครัวของผู้สูญหาย แต่ก็มีหลายคนที่คิดว่าพวกพรานเก่งก็อาจจะหายไปอีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นได้ ตอนนี้พรานเก่งก็ได้สมาชิกผู้เข้าร่วมเดินทางไปกับแกแล้ว ซึ่งคนแรกนะครับ ชื่อมากเป็นหลานของลุงฉาบ คนที่สองชื่อนอง เป็นพรานหนุ่ม มือปืนแก๊ป หลังจากนั้นทั้งสามคนก็ได้เตรียมของและอุปกรณ์การเดินป่า ก่อนออกเดินทางพรานเก่งได้ทำพิธีบวงสรวงเจ้าป่าเจ้าเขา แล้วก็ให้พวกครอบครัวของผู้สูญหายเข้ามาร่วมทำพิธีด้วย นอกจากจะขอให้การเดินทางนี้ปลอดภัยแล้วนะครับ ยังขอให้พบเจอกับผู้ที่สูญหายไปด้วย หลังจากเสร็จสิ้นพิธีบวงสรวงนี้แล้วนะครับ ซึ่งจะมีชาวบ้านหมู่บ้านหัวดงมาร่วมส่งและก็ให้กำลังใจกับทั้งสามคน การเดินทางวันแรกของทั้งสามคนก็ผ่านไปด้วยดี เพราะเป็นป่าที่ทั้งสามคนเคยเดินผ่านกันเป็นประจำอยู่แล้ว พอตกค่ำก็หาที่นอนอยู่ใต้โคนไม้ใหญ่ แล้วก็ก่อกองไฟทำอาหารกินกัน พวกแสงไฟและความร้อนทำให้พวกแมลงและก็พวกสัตว์ที่อยู่ในป่าไม่กล้าเข้ามาใกล้ๆพวกเขา จนตอนนี้นะครับก็ผ่านเข้ามาถึงวันที่สองแล้ว ซึ่งวันที่สองเนี่ยเริ่มเข้ามาในป่าลึกขึ้น ตอนนี้พรานเก่งก็ได้หยิบเข็มทิศเพื่อที่จะมุ่งไปทางทิศตะวันตก ซึ่งที่นั่นคือจุดมุ่งหมายของเขา นั่นคือป่าวังตะเคียน ส่วนอีกทั้งสองคนนั้นก็ค่อยๆเดินตามพรานเก่งอย่างระมัดระวัง เพราะเขานั้นก็ไม่เคยเข้ามาในพื้นที่ป่าแห่งนี้เลย จนตอนนี้ป่าที่พวกเขาเข้ามาก็ลึกมากขึ้น เริ่มเจอช้างป่าหลายโขง เจอหมูป่า เจอสัตว์ป่าที่แบบอยู่ข้างนอกเนี่ยเขาไม่เคยได้พบเจอเลย ในระหว่างนี้ทั้งสามคนก็เข้ามาในป่าลึกขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งมากได้ถามพรานเก่งว่า ใกล้ถึงแล้วหรือยัง เมื่อไหร่เราจะได้ออกจากป่านี้สักที เพราะมากรู้สึกว่าพวกเขาอ่ะเดินเข้ามาในป่าแห่งเนี้ยลึกจนเกินไปแล้ว และก็ยังไม่มีวี่แววที่จะถึงป่าวังตะเคียนสักที พรานเก่งตอบแค่ว่ายังไม่เคยเข้ามาในป่านี้เหมือนกัน เข้ามาพร้อมพวกเองนั่นแหละ อีกอย่างหนึ่งพรานเก่งเห็นว่าตอนเนี้ยอากาศมาเริ่มเย็นขึ้น แล้วท้องฟ้าเริ่มใกล้มืดแล้ว จึงให้ทั้งสองคนเตรียมตัวหาที่พักผ่อนกันก่อน ตอนนี้นะครับ ทั้งสามคนก็ได้หยุดพักกันก่อน แล้วก็จุดกองไฟขึ้นมา เพื่อที่จะไว้หุงหาอาหารกินกัน และอีกอย่างหนึ่งใช้เป็นการก่อกองไฟเพื่อที่ว่าจะได้ไม่มีสัตว์มารบกวน ตอนนี้ก็ดึกมากแล้ว พรานเก่งจะจัดเวรยามโดยหมุนเวียนกันทั้งสามคน เริ่มแรกนี้พรานเก่งให้ไอ้นอง ซึ่งเป็นสมาชิกของเขา อยู่เวรคนแรก ซึ่งถ้าเกิดน้องนี่ใกล้ง่วงแล้ว หรือว่าแบบง่วงมากๆแล้ว ก็ให้ปลุกพรานเก่งขึ้นมาต่อ ในระหว่างที่น้องเฝ้าเวรอยู่ น้องได้เห็นกลุ่มควันต่างๆ ที่ออกมาจากกองไฟที่เขาสุมไว้ เห็นเป็นรูปร่างเป็นคน ลักษณะเหมือนกับลุงฉาบยังไงอย่างนั้นเลย น้องก็ ไม่แน่ใจว่าใช่ลุงฉาบหรือเปล่า น้องก็เลยเอ่ยขึ้นมาว่า ลุงฉาบหรือผีกันแน่เนี่ย สักพักหนึ่ง ควันนั้นที่เป็นรูปร่างของคนก็ค่อยๆจางหายไปหายไปอยู่ในระยะที่ไกลขึ้น และสิ่งหนึ่งที่น้องมองเห็นก็คือ เงาจากกลุ่มควันนั้นโบกมือไล่เหมือนกับว่าให้เขากลับไป ในระหว่างนี้เองพรานเก่งได้ตื่นขึ้นมา แล้วได้ถามไอ้นองว่าเฮ้ยโหวกเหวกโวยวายอะไรวะ ซึ่งไอ้นองก็ได้ตอบเขาไปว่า เห็นลุงฉาบลุงฉาบแกโบกมือให้กลับไปกลับไป ซึ่งพรานเก่งก็ไม่เชื่อคิดว่าไอ้นองพูดเล่น อีกอย่างหนึ่ง คิดว่าไอ้นองคงกลัวเลยอยากจะกลับบ้านนะตอนนี้เสียเลย ผมไม่ได้พูดเล่นพี่ ผมเจอจริงๆ เนี่ยควันลุงฉาบอ่ะ แกมาทางเนี้ยไอ้นองก็เลยพาพรานเก่งไปจุดที่เห็นว่าลุงฉาบแกยืนอยู่ ซึ่งจุดนี้ กลับพบหัวกะโหลกของมนุษย์หัวหนึ่ง ซึ่งมีลักษณะแบบยังไม่เก่าเลย ตอนนี้นะครับพรานเก่งก็รู้สึกว่า เฮ้ย แล้วมันเป็นหัวกะโหลกของใคร คนในหมู่บ้านก็ไม่มีใครหาย นอกจากจะกลุ่มของพวกลุงฉาบที่มาเท่านั้น แต่ในใจแล้วพรานเก่งคิดว่าเนี่ยแหละคือกลุ่มของพวกลุงฉาบแน่นอน ตอนนี้พรานเก่งก็รู้สึกว่าตัวเองนั้นอ่ะหายง่วงนอนแล้ว ก็เลยให้ไอ้นองอ่ะไปนอนซะ แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่าพรานเก่งง่วงอ่ะ จะไปปลุกไอ้มากให้ตื่นขึ้นมารับช่วงต่อจากแกอีกทีหนึ่งพรานเก่งเฝ้ายามจนใกล้รุ่งสางแล้ว และคิดว่าไม่น่ามีอะไรอันตรายเกิดขึ้นอีกแล้ว ก็เลยไปปลุกไอ้มากเพื่อให้มาเข้าเวรแทนแกต่อ เมื่อไอ้มากเห็นว่าตอนนี้สายแล้ว จึงไปปลุกพรานเก่งเพื่อให้ตื่นขึ้นมาและเตรียมตัวออกเดินทางต่อ ระหว่างนี้ทั้งสามคนได้เข้าไปในป่าลึกขึ้นเรื่อยๆ และพบกับลำธารที่ขวางทางพวกเขาอยู่ ข้างหน้าเขาเป็นกลุ่มของต้นตะเคียนขนาดใหญ่พรานเก่งจึงได้พูดขึ้นมาว่า เฮ้ย พวกเราอ่ะ มาถึงแล้วหมู่บ้านวังตะเคียน พวกเขาทั้งสามเดินข้ามลำธารไป และมุ่งไปสู่ต้นตะเคียนที่อยู่ข้างหน้าพวกเขา ในระหว่างที่พวกเขาเดินอยู่ในป่าของต้นตะเคียน เขากลับรู้สึกว่า บรรยากาศโดยรอบของพื้นที่ป่านี้รู้สึกเงียบและวังเวงเป็นอย่างมาก แม้กระทั่งเสียงนกก็ยังไม่ได้ยินเลยสักนิดเดียว ทำให้เขารู้สึกว่าป่าแห่งนี้ต้องมีอะไรบางอย่างอยู่เป็นแน่ ในระหว่างนี้น้องผู้ร่วมเดินทางกลับรู้สึกว่าเขาปวดขามาก เขาจึงบอกพรานเก่งว่าให้หยุดพักก่อน เขาเดินต่อไม่ไหวแล้ว ซึ่งพรานเก่งก็หันมาพูดว่า อดทนอีกหน่อยประเดี๋ยวก็จะถึงแล้ว เพราะคิดว่าข้างหน้าต้องมีหมู่บ้านของคนที่อาศัยอยู่แน่นอน เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้ว นองจึงต้องจำใจยอมเดินต่อไป เพราะว่าอยากจะถึงที่พักแล้ว เผื่อว่าข้างหน้าอาจจะมีหมู่บ้านจริงๆ อย่างน้อยๆ เขาก็ได้พักผ่อนก่อน ในตอนนี้นะครับ พวกเขาก็เดินกันมาลึกมากแล้ว แต่กลับไม่เจอผู้คนที่อยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้เลย ทำให้พรานเก่งรู้สึกว่าต้องควรพักก่อน ประจวบเหมาะกับตอนนี้บรรยากาศเริ่มใกล้มืดแล้ว ซึ่งทำให้พรานเก่งคิดว่าไม่ควรที่จะเดินไปต่อ เพราะอาจเกิดอันตรายขึ้นมาก็เป็นได้ ในระหว่างนี้พวกเขาได้ก่อกองไฟขึ้นมา เพื่อที่จะเตรียมหุงหาและทำอาหารกินกัน แต่แล้วกลับมีเสียงเหมือนคนกำลังเดินมาหาพวกเขา ซึ่งเสียงที่กำลังเดินมาหาเขานั้นอยู่ในความมืด พรานเก่งคิดว่าต้องเป็นลุงฉาบแน่นอน ลุงฉาบอาจจะมาหาพวกเขาก็ได้ แต่แล้วคนที่มาปรากฏต่อหน้าเขา คือชายแก่ๆคนหนึ่ง ลักษณะตัวเล็กๆผอมๆ หน้าลีบๆคล้ายๆหนู ซึ่งการแต่งกายของชายแก่คนนี้ใส่เสื้อสีขาวเก่าๆ และกางเกงขายาวสีดำ อีกทั้งยังมีเด็กน้อยที่ตามแกมาด้วย ลักษณะดูท่าทางเหมือนกลัวอะไรบางอย่าง โดยที่ชายแก่คนนี้ได้พูดว่า พวกเองมาทำอะไรกันแถวนี้ ทำไมไม่เข้าไปในหมู่บ้านล่ะ เมื่อพรานเก่งได้ยินเช่นนี้ จึงตอบชายแก่ไปว่า ตอนนี้มันมืดแล้วครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยเข้าไปในหมู่บ้านละกันลุง แล้วพรานเก่งก็ถามชายแก่คนนี้ว่า ลุงเคยเห็นลุงฉาบไหม ลุงฉาบกับพวกอ่ะ ชายแก่จึงตอบพรานเก่งไปว่า ลุงฉาบอยู่ในหมู่บ้าน รีบมาสิ จะได้เจอลุงฉาบไง อีกอย่างไปพักผ่อนในหมู่บ้านจะดีกว่า เพราะอยู่ข้างนอกอันตราย สู้พวกเองอ่ะ เข้าไปในหมู่บ้านแล้ว จะปลอดภัยกว่าที่นี่อีก และถ้าเกิดพวกเองไม่เข้าไปคืนนี้ พวกเองก็จะไม่เจอตาฉาบนะ เมื่อได้ยินเช่นนี้แล้วนะครับ พรานเก่งก็เลยบอกให้ไอ้มากและไอ้นอง ดับกองไฟที่จุดไว้ และเดินตามชายแก่ไปหมู่บ้านวังตะเคียนแห่งนี้ หลังจากที่ดับกองไฟเสร็จแล้วนะครับ บรรยากาศโดยรอบคือมืดและเงียบมาก ทำให้เขาทั้งสามคนรู้สึกหลอนนิดๆ พรานเก่งรู้สึกว่าตาชายแก่และเด็กน้อยเดินนำไปไวมาก ผิดกับพวกเขาที่เดินอย่างทุลักทุเล ติดเถาวัลย์บ้าง โดนกิ่งไม้เกี่ยวบ้าง ระหว่างนี้พรานเก่ง ไอ้มากและไอ้นอง ก็ได้เห็นไฟที่อยู่ข้างหน้า ซึ่งเป็นไฟที่ออกมาจากหมู่บ้าน ของตาชายแก่และเด็กน้อยที่กำลังพาพวกเขาไป ซึ่งพรานเก่งก็สงสัยว่าทำไมก่อนหน้านี้เขาถึงไม่พบเจอกับแสงไฟของหมู่บ้านนี้มาก่อน ทั้งทั้งที่ก่อนที่พวกเขาจะมานี้ มันมืดมากไม่มีไฟเลย ตอนนี้นะครับ ทั้งสามคนก็ได้เข้ามาในหมู่บ้านวังตะเคียนแล้ว และชายแก่ก็ได้พาพวกเขาเข้ามาในบ้านของชายแก่เอง ชายแก่ก็ได้พูดขึ้นมาว่าให้พวกเขานั้นนั่งรอก่อน ประเดี๋ยวจะเตรียมกับข้าวมาให้กิน ซึ่งทั้งพรานเก่ง ไอ้มาก ไอ้นอง ต่างก็ดีใจที่จะได้กินข้าว แต่แล้วพรานเก่งก็สงสัยว่า เอ้า แล้วเมื่อไหร่ฉันจะได้เจอลุงฉาบล่ะ ชายแก่ ก็ได้ตอบพรานเก่งว่า โอ้ย เดี๋ยวดึกๆก็ได้เจอ รอก่อนสิ ให้พวกเองกินข้าวกินปลาให้อิ่มก่อน หลังจากนั้นแล้วพรานเก่งก็มองดูรอบๆพื้นที่ของหมู่บ้านนี้ ก็พบกับแสงไฟของบ้านคนแต่ละหลังก็เปิดอยู่ มีคนอยู่ตามปกติ ไม่เหมือนกับตอนแรกที่เขากำลังเดินเข้ามาในหมู่บ้านแห่งนี้เลย ซึ่งตอนแรกที่เขาเดินมานั้นกลับเงียบ ไม่มีผู้คน และไร้แสงไฟ ตอนนี้ในบ้านชายแก่ก็มีเสียงทำอาหารอยู่ในห้องครัว มีเสียงเด็กวิ่งไปมา มีเสียงหมาเห่าหอนปกติ แล้วสักพักหนึ่งก็มีหญิงสาวหน้าตาสะสวยนำสำรับอาหารมาให้พวกเขาได้กินกัน โดยที่ชายแก่ได้ถามพวกเขาว่า อาหารพวกนี้เป็นอาหารป่า สามารถกินได้ไหม พรานเก่ง ไอ้มาก ไอ้นอง ก็บอกว่าสามารถกินได้สบาย เพราะตอนนี้หิวแล้ว พวกเขานั้นกินอาหารอย่างอร็ดอร่อย จนข้าวหมดหม้อ หลังจากที่กินอาหารเสร็จแล้ว พรานเก่งได้ถามชายแก่ว่า เมื่อไหร่เขาจะได้เจอลุงฉาบเสียที ตอนนี้ก็คือรอนานมากแล้ว ชายแก่จึงได้บอกพรานเก่งว่า ตอนนี้ลุงฉาบอยู่นอกหมู่บ้าน ดึกๆลุงฉาบจะเข้ามา พรานเก่งก็เลยบอกชายแก่ว่า เอ้าลุงไหนตอนแรกบอกอยู่ไง ทำไมคราวนี้บอกว่าออกไปนอกหมู่บ้านแล้วล่ะ ซึ่งชายแก่ก็ได้พูดโต้กลับมาว่า เดี๋ยวก็ได้เจอเองแหละ เองจะรีบไปไหนวะ พรานเก่งได้ตอบชายแก่ไปว่า พวกฉันเดินทางมาตั้งไกล เพราะอยากจะมาเจอลุงฉาบโดยเฉพาะนะ ส่วนชายแก่ก็ได้ตอบพรานเก่งไปว่า ไม่ต้องห่วงยังไงพวกเองก็ได้เจอลุงฉาบอยู่แล้ว ตอนเนี้ยให้พวกเองนอนรอไปก่อน หลังจากนั้นชายแก่ก็เดินออกจากบ้านไป อีกทั้งยังมีเด็กน้อยและผู้หญิงที่ทำอาหารในครัว เดินออกตามแกไปด้วย ซึ่งตอนนี้พวกเขานั้นหลังจากที่กินอาหารอิ่มกันแล้ว รู้สึกหนักตาไปอย่างมาก พวกเขาก็เลยหลับไปโดยที่ไม่รู้ตัว ในเวลานี้พรานเก่งไม่รู้ว่าตัวเองหลับไปนานเท่าไหร่แล้ว แต่สิ่งที่เขาพบ และที่เขาได้เห็นแน่นอน คือลุงฉาบ ลุงฉาบแกมาปลุกพรานเก่ง บอกให้ตื่น ตื่นเดี๋ยวนี้เลย และให้รีบออกไปจากหมู่บ้านวังตะเคียนแห่งนี้เสีย เพราะมันอันตรายมาก เมื่อได้ยินเช่นนั้นแล้ว พรานเก่งพยายามลืมตาขึ้นมา และหันไปมองข้างๆ กลับพบว่าเจอเงาเล็กๆเงาหนึ่ง คล้ายๆเงาเด็ก นั่งค่อมอยู่บนตัวไอ้นอง โดยที่เงาเด็กนี้กำลังกอดรัดฟัดเหวี่ยงร่างไอ้นอง สักพักหนึ่งก็มีเงาผู้หญิงผมยาว มาผลักเงาเด็กออกไป แล้วนั่งลงทับตัวไอ้นองมัน ซึ่งเงาผู้หญิงนี้ก็ได้กอดรัดฟัดเหวี่ยงร่างไอ้นองอย่างเมามันเช่นกัน ทันใดนั้นเอง พรานเก่งได้เห็นว่าลุงฉาบได้เข้าไปผลักเงาผู้หญิงนั้นออกไปจากร่างไอ้นอง ซึ่งทำให้ชายแก่ที่เป็นเจ้าของบ้านนั้นไม่พอใจเป็นอย่างมาก แล้วทันใดนั้นชายแก่ก็ได้พุ่งเข้ามาสู้กับลุงฉาบที่มาช่วยไอ้นองนั่นเอง ตอนนี้นะครับพรานเก่งกำลังพยายามรวบรวมแรงของตัวเองเพื่อลุกขึ้นมาหยิบปืนลูกซอง จากนั้นก็ยิงไปที่ชายแก่กับลุงฉาบที่กำลังสู้กันอยู่ เมื่อเสียงปืนดังออกไป ร่างชายแก่และร่างลุงฉาบกลับหายวับไปทันทีทำให้พรานเก่งรู้ขึ้นมาว่า นี่มันไม่ใช่คน แต่นี่มันคือวิญญาณ นี่มันคือผี พรานเก่งรีบปลุกไอ้มากให้ตื่นขึ้นมาทันทีในตอนนี้ แล้วก็รีบวิ่งไปดูร่างของไอ้นองทันที เขานั้นได้เขย่าตัวไอ้นอง และเรียกให้ไอ้นองตื่น เรียกครั้งแรกก็ไม่ได้ยิน พรานเก่งจึงเขย่าร่างมันเขย่าไปเรื่อยๆ จนไอ้นองเริ่มรู้สึกตัวขึ้นมา แล้วพรานเก่งนะครับ ก็พูดขึ้นมาว่า เฮ้ย รอดตายไปนะเอง โชคดีมากเลยนะเนี่ย หลังจากนั้นพรานเก่ง ไอ้มาก และไอ้นอง ก็ได้นั่งรวมตัวกันจนถึงเวลาเช้า ตอนนี้นะครับ ทั้งสามคนก็ได้เดินออกมาที่หน้าบ้านของชายแก่ และพบว่าบ้านที่เขาอยู่นั้นเป็นบ้านเก่าซอมซ่อ น่ากลัวมาก และเมื่อมองไปรอบๆ กลับพบว่าไม่มีบ้านของผู้ใดอยู่เลย พบแต่ต้นตะเคียนที่รายล้อมเต็มไปหมดในพื้นที่ พรานเก่ง ไอ้มาก และไอ้นอง ได้สำรวจพื้นที่บ้านแห่งนี้ กลับพบโครงกระดูกโครงหนึ่ง ซึ่งไม่มีหัว พวกเขาคิดว่าโครงกระดูกอันนี้ต้องเป็นของลุงฉาบอย่างแน่นอน และสิ่งที่พวกเขาได้รู้ก็คือ หมู่บ้านวังตะเคียนแห่งนี้ ไม่มีผู้คน ไม่มีสิ่งมีชีวิตอยู่ อีกอย่างหนึ่ง การที่มาหมู่บ้านวังตะเคียนแห่งนี้ เกือบทำให้พวกเขานั้นต้องตายและจบชีวิตลงที่นี่เหมือนกับลุงฉาบ เป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านสำหรับหลอนสตอรี่ใน อี พี วังตะเคียนตอนนี้ ผมหวังว่าเรื่องนี้ไม่หลอนมากก็หลอนน้อยนะครับ <laughs> ก่อนจากกันไปนะครับ ผมรบกวนให้ท่านผู้ชม อย่าลืมกดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาด อี พี ต่อไปของหลอนสตอรี่จากช่องปาพนด้วยนะครับ ในวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ